สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่มนิ่มก็มีของดีและเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ กับนี่เลย กลูต้าฟรุ๊ตตี้ค่ะกลูต้าฟรุ๊ตตี้ของนุ่มนิ่มนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องไหนนะหรอ ช่วยในเรื่องของผิวพรรณขาว เปล่งประกายดูมีออร่าดูขาวขึ้น โอ้โห ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะ ไม่ใช่แค่ขาวไม่พอกลูต้าฟรุ๊ตตี้ตัวนี้ของนุ่มนิ่มยังช่วยในเรื่องของอ่าสิวฝ้ากระรอยเหี่ยวย่นต่างๆนะคะ และช่วยให้สิวอักเสบยุบลงได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เห็นผลชัดเจนและเร็วมากเลย ภายใน เจ็ด วันสามารถเปรียบเทียบได้เลยนะคะ กับผิวเดิมอ่าและนุ่มนิ่มก็ขอฝากกลูต้าฟรุ๊ตตี้ด้วยนะคะ รับประทานง่ายๆค่ะ แค่วันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นเอง และยังปลอดภัยหายห่วงนะคะ เพราะว่าด้านหลังกล่องนั้นยังมีอย.รับประกัน เห็นไหมเอ่ยอ่า โอเคค่ะ ยังไงนุ่มนิ่มก็อยากจะขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะสำหรับอ่าสาวๆหรือว่าหนุ่มๆคนไหนที่อยากมีผิวพรรณดีนะ ก็ฝากกับกลูต้าฟรุ๊ตตี้ไว้ด้วย รับประทานง่ายๆ รับประทานได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงค่ะ วันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นเอง ฝากด้วยนะคะกับกลูต้าฟรุ๊ตตี้ค่ะ